นี่คิลเลอร์สูบบุหรี่อีกแล้ว คิลเลอร์ชิบหายแล้วไง มาเคลียร์กันเองเลยนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้วนะเรื่องนี้ฉันเตือนเขาแล้วเขาไม่ฟัง เดี๋ยวฉันเคลียร์เอง เฮ้ยเฮ้ยคอสวันนี้เงินเดือนไม่ออกให้เหรอ เห็นกินแต่น้ำเปล่านะ ข้าวโพดอบเนยหน้าเซเว่นอร่อยจัง
ไอติมรสโซดาแสนอร่อย
ขนมช็อกโกแลตก็อร่อยนะ
แอปเปิดยังไงอะ
อู้เจอไข่ Easter egg ตรงนี้ด้วยล่ะ <laughs> ฉันคิดว่าพี่ชายน่าจะชอบวัน Easter egg นะ เอาละทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายคลิปแล้วนะ ถ้าใครลืมบทก็มาอ่านได้นะ เดี๋ยวฉันวางไว้ตรงนี้นะ
วาวี่ทำรายการเจ๋งจังเลยอะ
เราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็3 2 1 action
มันเข้ามาใกล้แล้ว คิลเลอร์ นายไม่ต้องเล่นเวอร์วังอลังการแบบนั้นก็ได้ น่าสนใจดี VR ใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ
ใช่
<laughs> ว้าวสองคู่นี้น่ารักแฮะ เออเรอเรามาเต้นรำกันเถอะ ไม่ คิลเลอร์ไปกินอะไรหน่อยเหรอ ไม่ อยากกินข้าวปั้นสักจานหนึ่งไหมครับ ผมทำให้ได้นะ มีใครหิวไหม <laughs> นี่เดี๋ยวนับ1 2 3แล้วนายเอ็นตัวมานะเมอร์เดอร์ ได้ เดี๋ยวพวกเรารับเองไม่ต้องกลัวนะ1 2 3เฮ้ย
ไม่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 
ไหนคนที่พวกเราไม่ใช่เหรอผิดวิธีด้วยปล่อยนะเฟ้ย
ง่าย นุ่มจัง เอาแมงมุมไหม
ไม่เอามันออกไปทีผมกลัว
มันก็แค่แมงมุมตัวเล็กเอง มันไม่ทำอะไรนายหรอก
ผมกลัว พี่คิลเลอร์ครับ ดูสิผมเจออะไรด้วยเอาไปหาตัวไฟฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่านายกลัวแมงมุม
ก็คนนั้นกลัว
ร้านเนี่ยคือร้านที่อร่อยที่สุดเลยนะ ว้าว ขอบใจนะดัส